ช่วยเพื่อนไม่ได้สักคน มาสี่เหมือนมาหนึ่งอีกแล้วว่า โอ้โห แล้ว ว้าวเกมนี้เราจะต้องเป็น The Black แบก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 ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ น่าจะบิน บอกเพื่อนก่อนว่าจะลงวงฟ้านะจ๊ะ โอ้สองตี้ว่ะ ไปนัวกันละ บาเลียกระบอกเดียวแค่นั้นแหละ หายละ ยิงโดนด้วยเหรอวะ
Nope.
โอ้ยเสียเพื่อนเลย ช่วยเพื่อนไม่ได้สักคน ช่วยเพื่อนไม่ได้เลยอ่ะมาสี่เหมือนมาหนึ่งอีกแล้วอ่ะทุกคนเอ้ย มาสี่เหมือนมาหนึ่งอีกแล้วอ่ะ โอ้โห มาสี่คนนะเนี่ยอุ้ยใครวะน่ะ อุ้ยตีใหม่ น้องไงใครแคร์ แคร์ก็ได้ ทุกคนคิดว่าเอาได้ปะ รอก่อน นี่ไงยังอยู่จริงด้วย ไอทีส เฮ้ย ฟาร์มหรอแคมป์หรอฮะ แคมป์หรอ เข้าวงไม่ค่อยเจอครับถ้าอยู่แถวนี้เจอตลอดแหม พวกเราเนี่ยนะ ก็เลิกแคมป์กันเป็นชีวิตจิตใจช่วงเนี้ย มีคนไปคอมเมนต์อยู่นะ ในช่อง YouTube ผมว่า เนี่ยผมไม่ชอบอ้างไปเรื่อยเล่นเซิร์ฟไทยเขาแคมป์อย่างงู้นอย่างนี้ก็เป็นแคมป์จริงเวลามึงดูดิ ถ้าวงไม่บีบนี่ก็ไม่เข้าวงแล้วเนี่ย ไปแล้วต้องปล่อยตัวนั้นไป ไอตัวผู้หญิงอะใส่ชุดมาเฟีย ลูกซอง ยังดาวอ่ะ ไม่มีเว้ย เราจะวิ่งลงข้างล่าง ยาไม่มีไอวอลไม่มี ผมต้องพาเพื่อนติด top five ให้ได้อะ สถานการณ์เดียวครับคือ airdrop เท่านั้นที่จะ ทำให้ผมไปต่อได้ไม่ว่าจะเป็น ice wall 3ลูกหรือ เกาะ4เกาะ3ก็ยังดีเกาะ3ดีสุดละ เกาะ4นี่กันไม่ค่อยได้ โอเคเกาะ4สวย ice wall แล้ว มากล่องสุดท้าย
What the fuck was that?
ว้าวเกมนี้เราจะต้องเป็น The Black แบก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  เราจะต้องได้อันดับที่ดีที่สุดครับทุกคนเพื่อเพื่อนเราจะได้แรงขึ้น ยังไม่รู้ครับว่าเพื่อนโดนยิงที่ไหน มีคนข้างล่างด้วย
Nope. Nope. Bruh.
กูจะบ้าตายกูสับไม่โดน สับไม่โดนได้ยังไง มาดิครับ 1-1 แล้วเดอะแบกจัดจัด ในที่สุดผมก็แบกเพื่อนให้ได้ที่หนึ่งอะ ถ้าเป็นการสุ่มทีมที่ดุเดือดจริงๆมัน โอ้โหครบเลย ครบเลยสกอร์เพื่อนน่ารักเชีย ศูนย์คิวหมดเลยนะ <laughs> นานๆเรากลับมาเซิร์ฟไทยทีก็ต้องแบกเพื่อนกันนิดนึงฮะถือว่าเป็นการสุ่มทีมที่มีคุณภาพอยู่ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่